ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะที่จะพาเพื่อนไปดูการกลับไทยค่ะ ว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะคะ พอกลับประเทศไทยเนี่ยต้องทำอะไรบ้างกักตัวอะไรใดๆไหมมีพิธีรีตองยังไงบ้างนะคะ สรุปแล้วฉันวงการหาทำหรือเปล่าครับ ที่จะไปที่เกตนะคะ ตรงนี้คนเยอะมาก เข้ามุมเลยครับเหียแดง ประเทศไทยแบบละเอียดมากๆ ชอบมากเลยค่ะ ปลอดภัย ตอนนี้แคทตี้กับพี่ไดรฟ์นะคะ อยู่ที่สนามบิน dubai นะคะ ซึ่งนั่งเครื่องกลับมาจาก paris นะคะอิมิเรตจะมี transit ที่ dubai แล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ dubai ไปที่ไทยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงสนามบิน dubai กำลังไปที่เลาส์ค่ะ เพราะว่าเราต้องรอที่เลาส์เนี่ยสามชั่วโมงนะคะ เพื่อรอเอ่อย้ายเครื่องค่ะ ไปกัน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีคนของ Emirates มารับนะคะ ซึ่งเป็น service Meet and Greet นะคะ service นี้นะคะเป็น service ที่ต้องจ่ายแยกนะคะ จะมีคนนะคะมารอรับเราที่ gate เลยค่ะ แล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้ค่ะ รู้สึกว่าของที่ paris ไม่มี service นี้ แล้วก็ที่ไทยไม่มี service นี้นะคะ ก็จะมีที่สนามบิน dubai ค่ะ ก็จะไป duty free เพื่อซื้อขนมไปฝากพนักงานที่ออฟฟิศนะคะ เพราะว่าของที่ฝรั่งเศสอะเท่าที่เดินเข้าไปดูจะซื้อมันแบบว่าเป็นของที่เมืองไทยมีหมดแล้วอะช็อกโกแลตโทโบโลนมาการองลาดูรี่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อของ dubai เป็นของที่ไทยไม่มีต้องดูก่อนแต่ถ้าแบบเป็นของที่มีอยู่แล้วก็คง ไม่รู้จะหอบกลับไปทำไม พอตี้กำลังงงกับ service นี้ทุกคนเพราะว่ารุ่นพี่แนะนำว่าให้ใช้สะดวกแต่ว่าพอเป็น connection flight อ่ะเขาคือแค่เดินมาหาเราอ่ะแล้วจะพาเราเดินไปแล้วคือเราอ่ะเดินเท่าเดิมถือของเองเท่าเดิมทุกอย่าง แค่มีเพื่อนมาเดินด้วยก็เลยงงๆว่าแล้ว for what ก็เลยบอกเขาว่าอ้าวแล้วมันไม่ได้มีแบบว่ารถที่ให้นั่งเพื่อแบบว่าไปเร็วขึ้นหรอเพราะเราท้องเราจะได้ไม่ต้องแบบเดินยาวๆ สรุปว่ารถที่ให้นั่งอ่ะคือมันมีรถของ Meet and Greet ต่างหากแต่ถ้านั่ง First Class อยู่แล้วเขามีรถของ First Class อยู่แล้วซึ่งรถของ First Class อ่ะสวยกว่าดูดีกว่ารถของที่เป็น Meet and Greet มันจะเป็นแบบว่ามีความ simple กว่า ก็เลยงงว่าหาทำทำไมอะไรนะคะกำลังงงกับ service นี้อยู่เผื่อว่าใครรู้ว่ามันมีอะไรที่ไอ้นี่กว่านั้นก็คอมเมนต์บอกกันทีค่ะ <laughs> คือรถของ First Class เขาก็ให้แค่เราขึ้นมาเขาไม่ให้คนที่เป็น Meet and Greet ขึ้นมาด้วยเพราะว่าคน Meet and Greet ก็เลยต้องแบบว่าเดินไปเจอกันที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบงงๆผ่านที่สแกนกระเป๋ามาแล้วนะคะ เป็นพวกสแกน carry on ถ้าเกิดว่าใครอ่ะเป็นคนท้องเวลาจะผ่านพวกที่สแกนอะไรเงี้ยอย่าลืมบอกเขาด้วยนะคะว่าท้อง เพราะว่าถ้าคนท้องอ่ะเขาจะไม่ได้ให้เราเดินเข้าเครื่องสแกนมันอาจจะมี เออรังสีอะไรที่ไม่ได้ปลอดภัยต่อเด็กในท้องเขาจะให้เราแยกช่องออกมาแล้วก็มาตรวจอีกทีเป็นที่ตรวจเข้าไปในห้องเนี่ยจะเป็นผู้หญิงมาคลำๆดูว่าเรามีอะไรไหมนะคะอย่าลืมด้วยทุกคนเพื่อความปลอดภัยของ baby นะเขาบอกว่าคนที่มาช่วยหิ้วของ Meet and Greet ที่มาช่วยถือกระเป๋าให้เรา ก็ทำกระเป๋าเราหล่นแล้วข้างในเป็นแล็ปท็อปคว่ำ <laughs> เราก็เลยแบบอ่า คอมจะเสียหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สรุปแล้วฉันวงการหาทำหรือเปล่าครับ ก็เลยถามเขานะคะว่า service นี้มันแบบว่า extra ยังไงเขาก็บอกว่าก็จะมีนี่แหละเขามาหามาหาแล้วก็พาเราไปอะไปเราอะซึ่งเราก็ไปได้กันอยู่แล้วเดินแบบคือเหมือนเหมือนมีเพื่อนเดินอะไรก็ถามเขาว่าเราแบบเขาจะแบบมี extra คือมี lounge ของเขาซึ่งถ้านั่ง first class มันมี lounge ให้อยู่แล้ว lounge first class ก็ดีแล้วก็บอกว่ามีรถคือรถเนี่ยเขาก็มีของเขาแต่รถที่เป็นรถของ first class อะมันดีกว่ารถอันนั้นของไอ service เนี้ยแล้วซึ่ง service เนี้ย สี่พัน บาทอะทุกคน สองคน สี่พันอะแต่ว่าสำหรับคาตี้นะคะรู้สึกว่าดีใจที่ได้ลองเพราะว่าเราจะได้ลองเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่แนะนำว่าไอ service นี้สีสะดวกอะไรเงี้ยคาตี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าหรือว่าอันที่เราที่เราเจอมันเป็น connect connecting flight หรือเปล่ามันเลยอาจจะแบบไม่ได้ช่วยอำนวยเท่ากับ flight ที่แบบว่า arrival แต่ว่า arrival อ่ะมันก็ตรง baggage ก็มีที่เป็นเหมือนแบบว่า bellboy มาช่วยหิ้วอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยไม่แน่ใจเรื่องสมมติหรือว่าใครถ้ารู้อะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันได้ค่ะซึ่งแบบว่ารถอะค่ะที่ถ้าเราจะใช้บริการรถให้รับเราจาก lounge ไปส่งที่เครื่องบินเนี่ยเพราะว่ามันต้องเดิน ยี่สิบ นาทีอะถ้านั่ง first อยู่แล้วก็สามารถจองที่เราได้ book ล่วงหน้าได้นะคะไม่ต้องใช้ service อะไรเพิ่มแล้วก็กำลังตอนนี้กำลังไปสปาค่ะซึ่งสปาก็เป็น include อยู่ในของ first class อยู่แล้วนะคะนี่ timeless spa ซึ่งสปานะคะก็จะฟรี สิบห้า นาทีค่ะถ้าต้องการมากกว่านั้นนะคะก็สามารถจ่ายเพิ่มได้นะคะกินข้าวรอคิวสปาก่อนครับซึ่งคนท้องนะคะก็จะนวดได้แค่มือนะคะเขาก็จะมีกฎว่าจะไม่นวดตัวอื่นเขาบอกว่าเวลาเราจะบินอะไรเงี้ยไม่ควรนวดเท้ามันอาจจะแบบมีผลกระทบบางอย่างเกี่ยวกับ physical เราได้ค่ะแต่คติเข้าไปนวดมือ นวดเสร็จแล้วมาทานข้าวกันในเราชค่ะตรงนี้จะได้ไม่ต้องตักไกลแล้วมันก็สั่งราคาได้นะเข้ามุมเลยครับเฮีย เฮียเฮียแดง สรุปนะคะคาติก็เลือกเป็นนวดหัวนะคะเขาให้นวดหัวได้ตอนนี้ก็กำลังมาทานอาหารก็คือที่เราเนี่ยของทานเยอะมากนะคะรอบก่อนไม่ได้เดินมาดูตรงบุฟเฟ่นะสั่งแต่ à la carte พอมาดูบุฟเฟ่ก็โอเคมีซูชิใดๆแต่ตอนนี้อยากกินมาม่ามาก ตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถค่ะที่จะไปที่ gate นะคะตรงนี้คนเยอะมาก จะเห็นได้ว่าคาตี้มีการเปลี่ยนหน้ากากนะคะ พอเปลี่ยน flight ก็เปลี่ยนหน้ากากค่ะ safety first ซึ่ง flight ที่จะนั่งจาก dubai ไปกรุงเทพนะคะ มีความรู้สึก secure ตรงที่ว่าเขาจะมีการตรวจ pcr ก็เป็นข้อดีของประเทศเรานะ ที่ประเทศเราอ่ะให้มีการตรวจ pcr แปลว่าคนทาง flight ก็ต้องตรวจแบบเรานะคะทุกคน ซึ่งในการเข้าประเทศไทยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ ตรวจตั้งแต่สนามบินต้นทางเลย ก็คือตรวจตั้งแต่ตรงเช็คอินของ Emirates ที่ paris เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผลตรวจ pcr ที่เราต้องตรวจมาตั้งแต่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ สอง ไทยพาสนะคะ ซึ่งอันนี้อย่าลืมลงทะเบียนแคตตี้ลืมต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของไทยพาสนะคะ ของประเทศไทยเรา ซึ่งในเว็บเนี่ยมันเขียนว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะ เราจะได้ confirmation เป็น คิว อาร์ code เข้ามาในอีเมล แต่แคตตี้กับพี่ได้เพิ่งรู้ลงทะเบียนบนรถนะคะ แต่แบบโชคดีมากๆ เราลงแบบด่วน เพราะว่าถ้าเรามีพวก คิว อาร์ code vaccination ใดๆ ผลตรวจการจองโรงแรมใดๆอ่ะมันจะ confirm เร็วแล้ว confirm อ่ะได้ทันทีทางอีเมลแล้วก็เลยรอดนึกว่าจะต้องอยู่ฝรั่งเศสต่ออีก เจ็ด วันแล้วทุกคนได้กลับไทยนะคะ อย่าลืมลงไทยพาสด้วยนะ ซึ่งข้อมูลที่จะต้องใช้ในการลงทะเบียนไทยพาสนะคะ ทุกคนก็จะเยอะนิดนึง ต้องมีข้อมูลยืนยัน vaccination จากแอปหมอพร้อมที่เป็น คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็ต้องมี booking ของโรงแรมที่เราจองไว้สำหรับการกักตัวนะคะ ทั้งเป็นรูปแล้วก็เป็นข้อมูล booking แล้วก็เป็นข้อมูล information โรงแรมนะคะ แล้วก็ต้องมีผลตรวจ pcr นะคะ ที่เป็น คิว อาร์ code จากประเทศต้นทางที่เราออกเดินทางมานะคะ ทุกคน แล้วก็ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะให้รหัสมา และถ้าเราได้รับการอนุมัติเขาจะส่ง คิว อาร์ code นั้นไปที่อีเมล เราต้อง cap screenshot ไว้เอาไว้เวลาเราจะเช็คอินขึ้นเครื่องบินค่ะ I love Asian Flight นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเรานั่ง Asian Flight ก็จะมีอาหาร Asian ค่ะ มีข้าว มีอะไรใด ๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องที่ต่อจาก dubai กับกรุงเทพเนี่ยเขาจะมีไปฮ่องกงต่อ ฉะนั้นเวลาที่มาที่ gate นะคะ มันจะขึ้นเป็นฮ่องกงกระพริบกระพริบกับ Bangkok นะคะ ถ้ามองผ่านๆไม่เห็นทัน Bangkok อาจจะงงได้ว่าเฮ้ยทำไมมันไปฮ่องกงอะไรอย่างนี้ ถึงไทยแล้วค่ะ รีบไปต่อคิวตรวจ pcr ก่อนนะคะ เป็นครั้งแรกที่ถึงไทยแล้วไม่รู้สึกว่าแบบมีความเปลี่ยนของอากาศนะคะ ยังมีอุณหภูมิเย็นๆอยู่นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้กรุงเทพหนาวอยู่ อย่าลืมซื้อคาร์ดิแกนมาใส่กันนะ มีหลายแบบค่ะ ถ้าแบบนี้หมดไม่เป็นไรซื้อแบบอื่นของ flat two one two เดินเข้ามาก็จะมีเก้าอี้วางเรียงกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนตรงที่เป็นเอ่อทางออกไปเอากระเป๋านะ ตอนนี้นะคะก็นั่งแล้วตรงเก้าอี้ที่เรียงเรียงนะคะ น่าจะเป็นการ pcr ใดๆนะคะ ด่านตรงนั้นนะคะ ยังไม่ใช่ที่ตรวจ pcr นะคะ เป็นที่ตรวจเอกสารนะคะถ้าเอกสารที่เขาจะตรวจนะคะ ถ้าเราเนี่ยกรอกไทยพาสมาแล้วนะคะ ก็แค่ยื่นไทยพาสให้สแกน คิว อาร์ code เพราะว่าตอนที่เราลงทะเบียนไทยพาสเราเป็นเราใส่ทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วเนาะทั้งแบบ vaccination ทั้งผลตรวจ pcr ทั้ง booking โรงแรมใดๆนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะที่ค่อนข้าง impress กับขาเข้าของประเทศไทยเราที่เรามีการตรวจคนเข้าแบบเข้มงวดก็คือบอกตรงว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปเจอประเทศอื่นนะคะที่ก็จะไม่รู้นะว่าแบบเอ้ยประเทศเราระดับความเข้มเข้มงวดเรื่องการมาตรการตรวจโควิด รับคนกับประเทศเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนเลเวลไหน แต่พอ compare กับ dubai ซึ่งเขาก็เป็นประเทศที่เจริญมาก แล้วก็เป็น green zone เป็นประเทศที่ควบคุมโควิดได้ดีเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับยุโรปคือฝรั่งเศสเนี่ยประเทศเราทำได้ดีสุดเลย หมายถึงว่าละเอียดสุด compare กับสองนั้นนะคะ แล้วก็ในความละเอียดมันก็ไม่ได้เป็นความ complicated อะทุกคน เพราะว่าก็ใช้ไอ้ คิว อาร์ code Thai Pass ที่เราลงตั้งแต่ก่อนเข้ามานั่นแหละในการเช็คนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า pcr เดี๋ยวต้องตรวจยังไงที่ก็ไม่แน่ใจอาจจะต้องตรวจที่โรงแรมหรือว่าอะไรยังไงไปเอากระเป๋าก่อน ตอนนี้อัปเดตนะคะ คนก็ไม่เยอะเลยค่ะ สนามบินเราถือว่า private สุดไม่มีคนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์โรงแรมต่างๆนะคะ ที่มารอรับเราค่ะ อย่างเราใช้บริการ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ มีหลายๆโรงแรมเลยค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการเราก็มาพักที่ บี ดี เอ็ม เอส นะคะเป็นศูนย์ wellness กักตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพร่วมกับ m o v e n Peak นะคะ เช็คอินก่อน อันนี้นะคะก็เข้ามาเป็นห้องตรวจ pcr นะคะทางโรงแรมก็จะมีที่ตรวจ เอ ที เค ใช่ไหมคะ ให้เอากลับบ้านไป ซึ่งพอครบ ห้า วันให้เรา เอ ที เค ตัวเองอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถ่ายผลส่งมาที่ บี ดี เอ็ม เอส อีกหนึ่งครั้งค่ะ ประเทศไทยแบบละเอียดมากๆ ชอบมากเลยค่ะ ปลอดภัย เมื่อกี้ตอนที่ตรวจ pcr นะคะ ก็จะมีการแยงที่ปาก แล้วก็แยงที่จมูก ก็คือแยงสองรูเลย ตอนนี้กำลังขึ้นห้องค่ะ หิวข้าวมากๆแล้วนะคะ ก็ห้องก็จะ include อาหารหนึ่งมื้อ แต่อย่างอื่นเราก็สามารถสั่งเพิ่มได้ หรือว่าสั่ง Grab สั่ง ไลน์ แมน มาได้ จริงๆ การที่กลับมา quarantine ตอนนี้นะคะ มี choice ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรงแรมที่กรุงเทพนะคะ แทบทุกโรงแรมได้ Share Plus หมดแล้วแปลว่าก็สามารถ select เพื่อจะเข้าไปพักได้อย่าง Four Seasons ที่คาตี้เคยไป staycation ที่คาตี้ชอบอะตอนนี้ก็มีให้ไป quarantine ได้เหมือนกันนะคะ ที่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน Room tour นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่หนึ่ง อันนี้เป็น living room ห้องนอน ห้องก็ใหญ่มากค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำ main shower นะคะ แล้วก็ bath ก็จะมีระเบียงที่เห็นสวนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเห็นวิวอะไรข้างใน ซึ่งห้องนี้นะคะ ค่าห้องนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะ ก็นอนด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนที่เช็คอินเขาจะมีให้เซ็นด้วยนะ ให้แต่ละคนเซ็นสลับกันว่าแบบว่ายินยอมที่จะอยู่พักอาศัยร่วมกันอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้ก็น่ารักดีค่ะ เพราะว่าก็พักอาศัยกันมาด้วยกันแบบทั้งทริปแล้วเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ตรวจผลไปนะคะ ผลจะออกประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม ซึ่งถ้าผลออกเนี่ย จริงๆเราสามารถเช็คเอาท์แล้วก็กลับบ้านได้เลย แต่คาตี้แบบว่าว่ามันเหนื่อยไปก็เลยอยากจะก็นอนต่อ ซึ่งห้องเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน แต่ส่วนตัวคาตี้กะว่ากลับไปเนี่ยคาตี้ก็จะกักตัวเองที่บ้าน หมายถึงว่าลดการไปเจอผู้คนให้น้อยที่สุดด้วยนะคะ อีกเจ็ดวันเพื่อความชัวร์ที่สุด เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแบบไปเป็นพาหะให้ใครนะคะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกผิดทางใจมากๆเลย ถึงมันจะแบบไม่ได้ผิดทางกฎหมาย เพราะเราตรวจทุกอย่างมาครบแล้ว แต่ว่ามันก็ความผิดทางใจมันเป็นอะไรที่ถูกมากๆ ทุกคนขอรีวิวประสบการณ์ใหม่ค่ะ <laughs> ไม่เคยมีประสบการณ์นี้ มีคนกดออดใช่ไหมคะ แล้วก็จะกดถามข้าวเหรอคะ เงียบเสียงก็เลยแบบไปเปิดประตูนะคะ ไปเปิดประตูเสร็จเป็นสิ่งนี้ มีข้าวมาวางไว้ให้ที่หน้าห้องนะคะ เป็น feel แบบไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะคะ เป็นการ quarantine แล้วพอทานเสร็จเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเทวางไว้ให้ให้เรามาวางอาหารของเรานะคะ อยู่แบบว่าหลอนๆเหมือนกันนะแบบเนี้ย ล่าสุดก็คือเปิดประสบการณ์คุยคนเดียวค่ะ เพราะว่าเขากดออดแล้วค่ะตี้ยังไม่แบบยังไม่ใส่เสื้อก็เลยรีบใส่แป๊บนึงนะคะ รอก่อนใกล้แล้วค่ะนู่นนี่นั่นเปิดไปอ๋อฉันคุยคนเดียวมาตลอดนะคะ ไม่มีใครอยู่เขาแบบ leave ไว้ให้ ดีใจที่สุดทุกคนได้ทานไข่เจียวแล้ว Happiest meal ที่สุดในรอบ ยี่สิบ วันมาเลยนะคะ ทุกคนได้ทานไข่เจียวแซ่บๆมัมมัมมัมร้านอาหารไทยประเทศไหนก็ไม่สู้ทานอาหารในไทยนะคะ เพราะในไทยความน้ำปลาเขาถึงจริงๆกะเพราแงบเข้าไปคือไก่ชุบน้ำปลา แล้วมาเจอกับกะเพราไก่ที่เป็นรสน้ำปลารวมกันออกมาลงตัวโดยที่ไม่ต้องจิ้มพริกน้ำปลาเลยค่ะ ประเทศไทยต้องให้ในการปรุงอาหารเขาจริงๆ คิดเอามาแล้ว คิดว่าแล้วว่าใช่ อืม อืม นี่ค่ะ ไปนอนนะคะ แล้วก็ตื่นมาสั่ง Eat Thai ที่ Central Embassy มา อาหารน่าทานมากๆทุกคน หิวมาก โอ้ยที่รักเขาอยากกิน น่ากินไหมคะ แต่ว่าอยากกินกล้วยแขกมากทุกคน แต่มันปิดก่อน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
นี่ค่ะ ต่อด้วยข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดยายฟูมีขายที่อีทไทยด้วย
กลับแล้วค่ะทุกคนกลับบ้านด้วยชุดนอนนะคะ นี่แต่ละห้องเขาก็จะมีอย่างนี้ เป็นเหมือนเก้าอี้เอาไว้วางของนะคะ แล้วก็เป็น tray เอาไว้ใส่อาหารที่ทานแล้ว ผลตรวจ pcr ออกมาแล้วก็รอดนะคะ ผลเป็นลบไม่พบเชื้อทั้งคู่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับไปอะไรไม่จำเป็นก็พยายามแบบไม่ไปเจอเพื่อนไม่ไปสังสรรค์ใด ๆนะคะคลิปนี้อุตส่าห์ของไม่หายระวังโจรสุดฤทธิ์แต่น่าจะลืมแว่นซีลีนไว้ในเครื่องบินอ่ะ แว่นหายต้องซื้อใหม่ เพราะว่ายังชอบน้องอยู่ เสียใจมาก แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ที่แคทตี้บอกว่าเออโรงแรมอื่นในกรุงเทพนะคะ แทบจะทุกโรงแรมที่สามารถไปกักตัวได้แล้ว แต่ว่าเพื่อนๆลองเช็คเพราะบางโรงแรมเราจะต้องไป drive thru ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจ pcr ก่อนนะคะ แต่ว่าโรงแรมนี้นะคะที่เป็นเอ่อ บี ดี เอ็ม เอช นะคะ สามารถตรวจที่ห้องที่นี่ได้เลย แล้วก็ขึ้นไปเข้ากักตัวได้เลยค่ะคนรถมารับแล้วนะคะ คลิปนี้ตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะแคทตี้ลงคลิปทุกวันเสาร์และวันพุธนะคะ อย่าลืม subscribe แล้วมาดูกันนะ บ๊ายบาย